สวัสดีครับพี่น้องครับ ตาแป้วมาแล้ว ตาแป้วมาแล้ว <laughs> ตาแป้วคนเลี้ยงไก่พันธุ์ไข่อินทรีย์อารมณ์ดีพี่น้อง นี่มาแรกเนาะ ให้อาหารรอบแรงครับให้มีรอบเช้ากับรอบเย็น ก็บ่ทันมืดแห้งหรอกครับ แต่ว่าก็เปิดไฟแล้วเนาะ เอากินเบิ่ง สูตรอาหารนี่ก็เป็นอาหารปลอดสารพิษเด้อครับ เด้อ เป็นสูตรอาหารจากไอ้ ศูนย์วิจัยอาหารสัตว์ อำนาจเจริญครับเนาะต้องยกความดีให้เพิ่น ศูนย์วิจัยอาหารเพิ่นก็เฮ็ดเป็น อาหารปลอดสารพิษครับ เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ก็มีลำมีลำมีข้าวปลายแล้วก็มี สารไดแคลเซียมแล้วก็มีปลาป่นครับเนาะปลาป่นก็ตาแป้วก็สั่งเอาใน เน็ตล่ะครับ เทื่อละห้าโลสิบโล ปลาป่นห้ากิโลนี่ก็ผสมได้สามสิบกิโลอยู่เด้อพี่น้องผสมอาหารได้ รอบละสามสิบกิโลอยู่ปลาป่นแค่ห้ากิโลก็ได้ ก็ถือว่าได้หลายอยู่เด้ เนาะ อาตาแป้วสิพาชมเมืองอาณาจักร เขตพื้นที่เพิ่นอยู่ นี่ก็แม่นเบิดได้อครับใต้นี่ไปนี่ <laughs> นี่ แม่นเบิดได้อนี่ ตาแป้วอ้อมเอาป่ากล้วยนี่ครับ เป็นอันนี้ เป็นสวนกล้วยเก่าปลูกมาสองสามปีแล้วล่ะ เนาะตาแป้วก็เลยอ้อมให้เพิ่น มันมีหญ้านี่พี่น้องนี่หญ้าหญ้า หญ้าแพงโกล่านี่ครับที่ตาแป้วปลูกให้งัวนี่ หญ้าแพงโกล่าเขียวๆในวิชาการในข้อมูลวิชาการเพิ่นก็โปรตีนเพิ่นสิบสี่เปอร์เซ็นต์พุ่นเด้พี่น้อง หญ้าแพงโกล่านี่คันช่วงเพิ่นเขียวสดๆนี่เนาะ เพิ่นว่าได้ล่ะ <laughs> คันมันเริ่มเหลืองเริ่มลามันก็โปรตีนมันก็ลดหน่อยถอยลง ตามสีของมันละแห้งเขียวเข้มโปรตีนแห้งสูงครับช่วงนั้นละสูง ต้นกล้วยนี่ก็เริ่มขึ้นโค่นแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย เนาะตาแป้วก็เลยว่า ให้ไก่มาย่างนำมื้อนี้นี่มีแต่ห้อยไก่ย่างนะครับเพิ่นก็ออกมากินของเพิ่นอยู่เด้ ไก่ย่างล่ะเพิ่นก็สิขี่ใส่ในพื้นที่ในเดินนี่ล่ะแปลง สวนกล้วย มันก็สิ เป็นปุ๋ยในโตเนาะ มันเป็นประโยชน์สองต่อ <laughs> ไก่ก็ได้กินหญ้า ปุ๋ยก็ได้ใส่ ต้นกล้วย นั่นครับนั่นคือคอกคอกไก่ป่วย เนาะมันบ่มีตัวป่วยมันก็หกแน่แล้ว <laughs> คันส่วงมันป่วยก็จักสิเอาเกี่ยวมากอหญ้าออกเนาะ หญ้ามันท่วมเบิดกอมัน มีหลายอย่างอยู่เด้ครับผักบุ้งก็มีได้ในนี่ ผักบุ้งหญ้าแพงโกลาโอ้อาหารอุดมสมบูรณ์นี่เด้ครับอาหาร เสริมเพิ่นนี่เนาะถือว่าเป็นอาหารเสริมมาละอาหารหลักๆเพิ่นก็เป็นอาหาร อาหารข้นอาหารผงที่ตะแป้วผสมให้นั่นล่ะครับ เนาะ เอาแรกนี่ผมว่าสิเอาดินเข้าถมนี่ครับ ผมสิถม เงากล้วยเลยตัดตัดแล้วก็เอาดินถมให้เพิ่นแท่งเกิดขึ้นใหม่ เนาะ มันจังสิงาม เพราะต้นกล้วยมันขึ้นโคนนะครับมันบ่งามนะต้องใส่ดินถมมาละ ผมเร่งๆไว้จักยี่สิบรถน่าจะโอเคอยู่ เดี๋ยวเพิ่นมาแก่ดินแรงนี่ผมสิเพิ่นแก่แล้วมาถมให้ครับเนี่ย ตัดออกแล้วก็ถมให้มันเกิดขึ้นใหม่มันก็สิคือกล้วยเฮาปลูกใหม่เลย เนาะ เอาผ้าส้มนี่นะครับอาณาจักร ไก่พันธุ์ไข่อินทรีย์อารมณ์ดีของตะแป้ว เนื้อที่อยู่นี่ประมาณ หนึ่งงาน คันรวมทั้งคอกผมว่างานเคิงเกือบสองงานครับพื้นที่ที่จงให้เพิ่น เนาะอ้าวไก่อารมณ์ดีครับคนก็เริ่มอารมณ์ดีแล้วล่ะเริ่มไข่หลายล่ะ นี่ เก็บไปแล้ววันเสาร์ยี่สิบห้าหน่วยนี่รอบค่ำเนี่ยได้อีกสองครับมาให้อาหารเนี่ย มื้อนี้เป็นยี่สิบเจ็ดหน่วยแล้วครับใกล้สิพอถาดแล้ว <laughs> ล่อรุ่นกันไปเรื่อยๆ